ทุกวันนี้น้องมดเองแทบจะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะอยู่บ้านสวนมีความสุขมากๆตื่นขึ้นมานะคะ
ตื่น
ก็คิดแล้วค่ะว่าจะปลูกอะไรเพิ่ม
ปีนี้
น้องมดก็มีโปรเจกต์ใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆรอชมกันได้เลยพืชผักสวนครัวนี้น้องมดเองก็ลองผิดลองถูกเหมือนกันค่ะทุกอย่างที่น้องมดทำนะคะน้องมดเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเริ่มจากการศึกษาหาความรู้นะคะ
ปลูก ค่ะ แต่
เรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติได้ลงมือทำทุกวันนะคะ
ยิ่ง
ยิ่งมีความสุขเลยค่ะพี่ๆได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ
กัน
มันฮีลใจได้จริงๆแต่ละวันนะคะ
ใน
เหมือนน้องมดจะทำงานหนักใช้พลังงานเยอะกลับไม่ใช่เลยค่ะน้องมดกลับได้พลังงานดีๆ
แต่
กลับมาอีกเยอะเลยค่ะใจสงบค่ะมีเวลาวางแผนนะคะทำอะไรอีกเยอะเลยต้องออกไปวุ่นวายด้านนอกนะคะ
จิต ไม่
แค่อยู่ในบ้านสวนก็คือความสุขแล้วส่วนของเราให้สวยนะคะ
จัดค่ะ
มันฮีลใจได้จริง ๆ ค่ะพี่ๆมดเองก็ดีใจนะคะ
น้อง
เวลาลงคลิปบ้านสวนนะคะ พี่ๆมาคอมเมนต์กันเยอะเลยชอบบรรยากาศนะคะ
ว่า
ดูแล้วรู้สึกสบายใจสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย
หรือ
ๆ คนได้คนคิดว่าจะทำไม่ได้นะคะ
บาง
แต่น้องมดเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งแล้วได้เวลากลับมาอาบน้ำสระผมผมน้องมดแบบนี้นะคะ
และ เห็น
จริงๆแล้วน้องมดทำสีผมโดนความร้อนทุกวันเลยทุกครั้งหลังสระเสร็จนะคะน้องมดก็จะหมักทิ้งด้วยเคราตินนมแพะตัวนี้เลยค่ะหมักทิ้งไว้
และ
5 นาทีนะคะ ช่วยให้ผมแห้งเสียชี้ฟูนะคะ ดูเงางามน้องมดใช้แทนครีมนวดเลยนะคะ
คือ
ใช้หมดไปเยอะมากๆ ใช้มาเกือบ 3 ปีแล้วค่ะ พี่ๆใช้ดีมากๆเลย